สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูหนึ่งจะมาสอนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในสาระเศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์จะเป็นเรื่องในการดำรงชีวิตของเรานั่นแหละนะคะ เราสามารถเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรานะมาดูกันว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะคะ ในการดำเนินชีวิตของพวกเราทุกคนนะคะ คนเราก็ย่อมจะต้องการสินค้าและบริการ เพื่อมาตอบสนองความต้องการและใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิตนั่นเอง วันนี้จะมี2คำนะคะที่เราจะได้เรียนกันนะ ก็คือคำว่าสินค้าและบริการ สินค้าและบริการ ถ้าสองคำนี้เขาอยู่ด้วยกัน สินค้าและบริการสองคำนี้นะคะ ก็จะหมายถึงสิ่งที่สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค อีกรอบนึงนะคะ สินค้า และบริการ ถ้าเขาอยู่ด้วยกัน จะหมายถึง สิ่งที่สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ผู้บริโภคคือใครลูก ก็คือตัวเรานะคะ ที่เราไปซื้อสินค้าหรือว่าใช้บริการต่างๆ ทีนี้ถ้าเขาอยู่ตัวเดียวล่ะลูก ถ้าเขาอยู่คำเดียวแบบนี้ สินค้า สินค้า นะคะ ถ้าเขาอยู่แบบนี้นะคะ แบบนี้จะหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่สามารถจับต้องได้ สามารถจับต้องได้ ยกตัวอย่างเช่นอะไรที่เป็นสินค้าบ้างลูก บ้านเป็นสินค้าไหมคะ เป็น รถยนต์เป็นสินค้าไหม เป็น เสื้อผ้าเป็นไหม เป็นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่สามารถจับต้องได้ เพราะฉะนั้นเราจะเรียกเขาว่าสินค้า เก่งมากนะคะ ต่อมาถ้าเรามาเจอพี่คนนี้ตัวเดียวล่ะ นี่ บริการ บริการนะคะ ถ้าเราเจอเขาอยู่ตัวเดียวนะคะ บริการเนี่ยก็จะหมายถึงสิ่งที่ไม่สามารถจับต้องได้นะคะ แต่เป็นในรูปของ ผู้ให้บริการและผู้รับบริการ ยกตัวอย่างเช่น คุณพี่ช่างตัดผมนะคะ เขาก็จะเป็นผู้ให้บริการ แล้วใครเป็นผู้รับบริการลูก ก็คือลูกค้าที่มาตัดผมนั่นแหละนะคะ หรือว่าคุณน้าขับรถโดยสารขับรถแท็กซี่ เขาก็จะเป็นผู้ให้บริการ ส่วนผู้โดยสารนะคะ ก็จะเป็นผู้รับบริการนั่นเอง สองคำนี้แล้วนะลูก สินค้า โทษทีลูกสลับกัน สินค้าและบริการ สินค้าและบริการ นะคะ เราก็ได้ความหมายของสินค้าและบริการนะคะ 1 อันแล้วนะ ได้ 1 อันแล้ว อันที่ 2 ก็คือความหมายของสินค้า อันที่ 3 ความหมายของบริการ เพื่อเป็นการทบทวนความเข้าใจนะลูก อ่ะ มาดูกันว่าภาพที่คุณครูจะยกขึ้นมาโชว์บนหน้าจอเนี่ย เป็นภาพของสินค้าหรือว่าบริการ พร้อมไหมคะ พร้อมไหม พร้อมแล้ว ภาพที่ 1ตะดาน โอ้ นมมีหลายยี่ห้อเลยนะคะ ในภาพเราจะเรียกว่าสินค้าหรือบริการเอ่ย เก่งมากค่ะ อันนี้เราจะเรียกว่าสินค้านะ จับต้องได้นะคะ อ่ะ ต่อไป นี่ คุณน้าแม่บ้านกำลังทำความสะอาด นะคะ ก็จะเป็นการบริการ ว้าว อันนี้อะไรเอ่ย รถยนต์นะคะ รถยนต์ก็จะเป็นสินค้า นะ นี่ ช่างทำผมนะคะ ช่างทำผมก็จะเป็น บริการนะ ช่างทำผมหรือว่าช่างตัดผมนั่นเอง นี่ เป็นอะไรลูก มีปลากระป๋อง มีแชมพู น้ำยาเช็ดกระจก น้ำตาล เป็นอะไรคะ เป็น สินค้า เก่งมาก อ่ะ อีกหนึ่งภาพสิ อีกหนึ่งภาพสิลูก ตะดาน หุ่นยนต์ หุ่นยนต์เป็นอะไร หุ่นยนต์ก็คือ สินค้านั่นเอง เก่งมากเลยนะคะ อันนี้เป็นการทบทวนความเข้าใจว่าพวกเราเข้าใจไหมว่าอันไหนคือสินค้าหรือว่าอันไหนคือบริการนะคะ ต่อมา เรามาดูกันว่าสินค้าเขาก็มีแบ่งประเภทด้วยนะลูก สินค้าเขาจะแบ่งออกเป็น2ประเภท 2ประเภทนะ ประเภทที่1เราจะเรียกว่าสินค้าที่ จำเป็น สินค้าที่จำเป็นนะคะ หมายถึงอะไรลูก สินค้าที่จำเป็นก็คือสินค้าเป็น สิ่งที่มนุษย์เนี่ยจำเป็นนะคะที่จะใช้ในการดำรงชีวิตนะคะ ประกอบไปด้วยปัจจัย 4 สิ่งที่ใช้ในมีความจำเป็นในการดำรงชีวิตประกอบไปด้วยปัจจัย 4 แสดงว่ามีกี่อย่างลูก 4 อย่างนะ เรามาดูว่า 4 อย่างที่จำเป็นในการดำรงชีวิตเนี่ยมีอะไรบ้าง อ่ะ มาดู คุณพี่ผู้ชายคนนี้ นะคะ ทุกคนเลยนะลูก แต่อันนี้ยกตัวอย่างเป็นภาพการ์ตูนอันนี้นะคะ สิ่งที่จำเป็นในการดำรงชีวิตนะ อย่างที่หนึ่ง นี่เลย สัญลักษณ์นี้นะคะ ก็คือ อาหาร อาหารจำเป็นยังไงลูก อาหารจำเป็นสิ เพราะว่าการรับประทานอาหารเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราทำไมคะ เจริญเติบโตนะคะ ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะ เราก็ควรที่จะเลือกบริโภคสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย อันนี้คือ อย่างที่หนึ่งนะคะ ต่อไปอย่างที่สอง ทะแดน สิ่งจำเป็นอย่างที่สองเราจะเรียกว่าที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยจำเป็นยังไงคะ ที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นสิ่งที่สมาชิกในครอบครัวเนาะ หรือว่าในบ้านของเราเนี่ยใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน นอกจากนั้นแล้วนะคะ เรายังทำอะไรได้อีกลูก ทำกิจกรรมกินข้าวได้ไหม ได้นะ ใช้พักผ่อน ใช้เป็นที่นอนหลับก็ได้นะคะ เป็นที่หลบฝนก็ได้ เป็นที่ป้องกันภัยอันตรายต่างๆก็ได้นะคะ ซึ่งที่อยู่อาศัยเนี่ย จะทำให้เรารู้สึกว่ามีความปลอดภัย มีความอบอุ่นนะคะ ที่อยู่อาศัยในปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีหลายรูปแบบนะ บางคนก็อาจจะอยู่ในรูปแบบของการเช่า ห้องเช่า บ้านเช่า หรือว่าบ้านเดียว บ้านแฝดนะคะ หรือว่าคอนโดมิเนียม ทาวน์เฮาส์นะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของที่อยู่อาศัยที่มีหลากหลายรูปแบบนะคะ ต่อไป นี่ สิ่งจำเป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือเครื่องนุ่งห่ม เครื่องนุ่งห่มได้แก่อะไรลูก เสื้อผ้านะ เสื้อผ้ากางเกงกระโปรงต่างๆ พวกนี้เราจะเรียกว่าเครื่องนุ่งห่ม เครื่องนุ่งห่มสำคัญยังไงลูกเนี่ย ที่กำลังใส่กันอยู่นะคะ เครื่องนุ่งห่มเนี่ยเป็นสิ่งที่เราใช้ในการสวมใส่เพื่อปกปิดร่างกายนะคะ แล้วก็ให้ความอบอุ่นกับร่างกายของเราได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าหน้าฝนนะคะ เราก็จะมีเสื้อผ้าในรูปแบบที่เหมาะสมกับหน้าฝน มีการใส่เสื้อกันฝนเพื่อป้องกันร่างกาย ถ้าหน้าหนาวเราก็ใส่เครื่องนุ่งห่มหรือว่าเสื้อผ้าที่มีความหนาที่จะช่วยให้ร่างกายเราอบอุ่นใช่ไหมลูก ต่อไปอย่างที่4นะคะ อันนี้ นี่ อันนี้เราเรียกว่า ยารักษาโรค ยารักษาโรคนะคะ ยารักษาโรคเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ใช้ในการรักษาอาการเจ็บป่วยต่างๆนะคะ เพื่อทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดีขึ้นหรือว่าหายเป็นปกตินะ ยารักษาโรคเนี่ยก็จะมีหลายแบบเลย อาจจะเป็นยาสามัญที่มีอยู่ประจำบ้านก็ได้ หรือเวลาที่เราไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอจ่ายยาให้เรามากินเพื่อรักษาโรคนะคะ มาทบทวนนะ ปัจจัย 4 ที่จำเป็นในการดำรงชีวิตนะ อย่างที่หนึ่งก็คือ เดี๋ยวรูปให้ดูก่อน ตาดานอย่างที่หนึ่งคืออะไรคะ ในรูปนี้ก็คือยกตัวอย่างเป็นข้าวผัดกะเพราไข่ดาวมาให้นะคะ แต่ก็เรียกโดยรวมว่าอาหารนะ เพราะฉะนั้นอาหารเนี่ยก็จะมีหลากหลายประเภท หลากหลายรูปแบบ นะคะ นะ บางคนก็ชอบกินข้าวผัด ข้าวไข่เจียว ยำ ต้มจืดนะ ได้หมดเลยที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ก็จะอยู่ในปัจจัย 4 ที่เรียกว่าอาหาร ต่อมา ตาดาน อันนี้ก็คือ ที่อยู่อาศัยนะคะ อย่างที่คุณครูบอกว่าที่อยู่อาศัยเนี่ยก็จะมีหลายลักษณะเนาะ บางคนก็จะอยู่เป็นบ้านของตัวเอง เป็นบ้านเดี่ยวแบบนี้ หรือบ้านแฝดที่มีสองหลังติดกันนะคะ ถ้าเกิดใคร เช่าหรือว่าอยู่ในบ้านจัดสรรนะคะ หรือว่าคอนโดมิเนียมนะคะ หรือว่าทาวน์เฮาส์ บ้านเช่าห้องเช่าก็ได้หมด นะคะ เพราะว่าที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นที่ที่เราใช้ในการทำกิจกรรมร่วมกัน ใช้ในการพักผ่อนนะ ใช้ในการทานอาหารต่างๆแบบนี้นะ ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยนะคะ อบอุ่น อันนี้คือที่อยู่อาศัย ต่อมา นี่อันนี้ยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะก็จะเป็นเครื่องนุ่งห่มนะในภาพนี้ก็จะเป็นเสื้อ นะมีหลากหลายรูปแบบเช่นกันนะนอกจากเสื้อแล้วก็มีกางเกงมีกระโปรงมีถุงเท้านะอันนี้ก็เป็นส่วนของเครื่องนุ่งห่ม นะคะ และปัจจัย 4 อีกอันนึงก็จะเป็น ยารักษา โรคนะคะ ยารักษา โรคแต่ว่าในชีวิตคนเรา ใช้แค่4อย่างนี้ณปัจจุบันพอไหมลูก ถ้าในปัจจุบันพอไหมแค่4อย่าง นะคะ ในปัจจุบันเราลองนึกดูนะลูกในปัจจุบันยังมีสินค้าอื่นๆที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตอีกเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยโลกของเรานะเปลี่ยนแปลงหมุนไปนะคะ คำว่าหมุนเนี่ยคือวิวัฒนาการต่างๆนะมันพัฒนาไปอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นมันก็มีสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพ ยกตัวอย่างเช่นอะไรลูกยกตัวอย่างเช่นในปัจจุบันนี้ตอนนี้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะคะหรือว่าโควิด -19 ของเราตอนนี้ทำให้ หลายๆอย่างในสังคมเปลี่ยนไปเยอะแยะเลยจากที่เคยไปทำงานนะคะ ตามสถานที่ทำงานต่างๆหรือว่าเคยไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนก็ทำให้เราต้องเปลี่ยนรูปแบบ นะคะอย่างเช่นทำงานบางคนนะคะบางบริษัทเขาก็ให้ work from home ก็คือทำงานที่บ้านแต่ว่าต้องมีการติดต่อสื่อสารกันตลอดเวลาได้ในช่วงระยะเวลาการทำงานหรือโรงเรียนเราไม่สามารถเปิดเรียนแบบมาเห็นหน้ากันได้ใช่ไหมเราก็ใช้โทรศัพท์มือถือในการติดต่อสื่อสารในการค้นคว้าหาความรู้ในการพบคุณครูเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีสินค้าอื่นๆอีกเยอะแยะเช่นกันที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะลูกสิ่งที่จำเป็นพวกนี้นะคะเราก็จะต้องเลือกซื้อเลือกใช้ให้เหมาะสมด้วย นะ ต่อมาประเภทที่2เราจะเรียกว่าสินค้า ฟุ่มเฟือย สินค้าฟุ่มเฟือยเป็นยังไงลูกสินค้าฟุ่มเฟือยเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคหรือว่ามนุษย์เนี่ยพึงพอใจเช่นเดียวกัน แต่สิ่งของเหล่านี้ถ้าไม่มีนะคะถ้าไม่มีเราก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เช่นเดียวกันเหมือนกันนะยกตัวอย่างเช่นอะไรเช่นถ้าเราไม่มีเครื่องประดับนะเนี่ยเครื่องประดับต่างๆเนี่ยเช่นต่างหู เราก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ไหมลูกได้นะเราก็สามารถทำงานประกอบอาชีพได้ถึงแม้เราจะไม่มีเครื่องประดับ อันเนี้ยเป็นตัวอย่างของสินค้าฟุ่มเฟือยนะคะ หรือว่าอาหารนะที่เป็นโทษต่อร่างกายนะของบางอย่างก็เป็นโทษต่อร่างกายของทอดของมันที่มันมากๆแบบเนี้ยก็เป็นโทษต่อร่างกายได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราจะเรียกว่าสินค้าฟุ่มเฟือยนะ แล้วประโยชน์ของ สินค้าและบริการคืออะไรล่ะลูก การที่เรานะคะ ใช้บริการหรือว่าการที่เราซื้อสินค้าเนี่ยก็ช่วยให้เราเนี่ย สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ แล้วก็ช่วยในการอำนวยความสะดวกให้กับการดำเนินชีวิตในการทำกิจกรรมต่างๆนะ หรือว่าช่วยให้เรารู้สึกมีความมั่นคงปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในการดำรงชีวิต อันนี้ก็คือประโยชน์ของเขานะคะ ทีนี้ก่อนที่ จะจบชั่วโมงนี้ไปเนาะ เราก็จะมาทบทวนบทเรียนนะ วันนี้ชิ้นงานของเรานะคะ เราก็จะวาดภาพนะ สินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตมา 3 ภาพ วาดภาพสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตมา 3 ภาพนะคะ แล้วก็เขียนบอกด้วยว่าภาพนั้นคือสินค้าอะไร ได้ไหมคะ วาดภาพสินค้าที่จำเป็น 3 ภาพ และเขียนบอกว่าสินค้านั้นคือสินค้าอะไร โอเคนะ แล้วนักเรียนก็ถ่ายภาพนะชิ้นงานแล้วก็ใส่ลงในอัลบั้มในกลุ่มไลน์ของชั้นป.3 นะคะ แล้วคุณครูจะไปตรวจงานในนั้นนะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ